ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ วันนี้ครับผมก็มาแคมปิ้งท่ามกลางบรรยากาศชิลๆครับ แน่นอนครับว่าการที่เราไปกางเต็นท์ครับ item ที่ต้องมีครับ นี่เลยฮะ อย่างแรกเลย พัดลมอเนกประสงค์ฮะ ขนาดพกพาสะดวกกระทัดรัดครับ ถามว่ามันดียังไงฮะรุ่นนี้ที่ผมจะมาแนะนำคือทางร้าน J9 ของเราครับ มีพัดลมเนี่ยอยู่หลากหลายยี่ห้อเลยครับ แต่รุ่นนี้ครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ เพราะว่าหนึ่งเลย มันสามารถที่จะสไลด์คอขึ้นมาได้สูง นี่เลยฮะ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอครับ มันยังสามารถที่จะปรับในส่วนของความแรงของพัดลมครับ ได้สูงสุดถึง สี่ ระดับครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะหมุนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลยทีเดียวครับ นี่รุ่นนี้ชาร์จครั้งหนึ่งนะแบบเต็มๆ สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งคืนครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับพัดลมรุ่นนี้แล้วนะฮะว่าเจ๋งแล้วอีกรุ่นหนึ่งครับพัดลมที่ผมจะมาแนะนำเลยนั่นก็คือนี่ครับ เป็นทั้งพัดลม เป็นทั้งไฟฉาย เป็นทั้ง power bank ครับพกติดตัวไว้เนี่ยยังไงก็อุ่นใจครับถามว่ายังไงเหมือนบางทีเราไปเดินป่าครับ ไฟฉายเราต้องมีครับ พัดลมเวลาเราร้อนเราต้องมีแบตโทรศัพท์หมดต้องมี power bank ติดตัวไว้โอ้โหยังไงก็อุ่นใจไว้เพื่อนะทุกคนนะ <laughs> ทุกคนผมจะแกะให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับทุกคนหน้าตาของน้องครับก็จะน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งแบบนี้เลยครับ ตรงนี้นะก็จะมีเป็นพอร์ตไว้สำหรับชาร์จจะเป็น Type C นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีเป็นไว้เรานะสำหรับเสียบสายชาร์จนั่นเองนะครับ แล้วก็ปึ๊บ เปิดมาอย่างนี้ครับ นี่ก็จะกลายเป็นพัดลมครับ ซึ่งพัดลมเนี่ยสามารถที่จะปรับได้สูงสุดถึง สาม ระดับเลยครับ นี่ปุ๊บแรงไม่แรงไม่รู้อะเพื่อนก็ลองดูนี่ฮะ โอ้โหแรงมากทุกคน ชื่นใจฮะโอเคครับปึ๊บเมื่อเขาโดนมือของเรานะต่อให้เราเปิดเนี่ยพัดลมก็จะหยุดอัตโนมัติด้วยฮะแล้วก็รุ่นนี้นะมีขนาดที่พกพาสะดวกเนาะสำหรับไฟฉายครับเรากดปุ่มเปิดนี่แหละครับค้างเอาไว้อย่างนี้ ปึ๊บ นี่ฮะตกใจหน้าตัวเองครับนี่ฮะก็สามารถใช้เป็นไฟฉายได้ในการเดินป่าในยามค่ำคืนหรือว่าเราพกไว้ที่บ้านก็ยังดีอีกด้วยนะไฟดวงไฟดับอะไรตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับทั้งเป็น power bank ทั้งเป็นไฟฉายทั้งเป็นพัดลมครับปึ๊บปิดก่อนกดค้างเอาไว้ปั๊บ อีกอย่างนึงครับที่ขาดไม่ได้สำหรับการไปเที่ยวไม่ว่าที่ไหนครับนั่นก็คือลำโพงบลูทูธนั่นเองไม่ว่าใครที่เป็นสายชิลสายบันเทิงสายตืดฮะก็สามารถใช้ลำโพงบลูทูธในการเปิดเพลงได้ชิลๆไปหลายๆคนเนี่ยยิ่งสนุกครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเปิดเพลงตืดก็ โยกคนเดียวแล้วทุกคนนี่นะฮะซึ่งสำหรับลำโพงบลูทูธทางร้าน J ไนน์ ของเราครับก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ item ตัวไหนก็สามารถ inbox สอบถามได้ครับก็จะมีแอดมินรอตอบนะฮะสามารถสอบถามได้ที่ LINE แอท J ไนน์ Phone Facebook J ไนน์ Phone นั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับที่ขาดไม่ได้นะฮะสำหรับใครที่พกพาพวกพัดลมเอ่ยพวกอะไรเอ่ยพวกอุปกรณ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์บ่อยๆนะเยอะๆนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ power bank นั่นเองครับซึ่งทางร้าน J ไนน์ ของเราครับก็มี power bank ขนาดกระทัดรัดแบบนี้พกพาสะดวกนะฮะอีกเยอะแยะหลากหลายยี่ห้อเลยนะฮะให้เราเนี่ยได้ลองเลือกซื้อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ inbox สอบถามได้ครับและที่ขาดไม่ได้ครับทุกคนสำหรับใครที่เพื่อนเยอะนะฮะหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ ไฟฟ้านะครับในการชาร์จแบตเยอะเนี่ยสำหรับผมนะวันนี้ผมก็มีสายชาร์จนะครับผม three in one มาแนะนำครับนี่ครับทุกคนมีสายเดียวครับชาร์จได้ทั้งหมดสามพอร์ตเลยนะฮะจะมีในส่วนของพอร์ต Type C พอร์ต Micro ยู เอส บี แล้วก็ Lightning นั่นเองครับคือพูดง่ายๆว่ามีสามแบบนี้มีรูแบบไหนก็ลองเสียบกันดูนะใครรูแบบไหนก็หาที่เสียบกันนะทุกคน โอเคครับทุกคนผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปพักผ่อนพักร้อนท่ามกลางบรรยากาศชิลๆก่อนพี่อยากขยับกล้องออกไปเยอะพี่เดี๋ยวเขารู้ว่าผม <laughs> มาแคมปิ้งอยู่ในห้องประชุม <laughs> โอเคครับทุกคนผมก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะฮะแล้วก็ขอตัวไปนอนกอดแฟนของผมด้วยนะหุ่นดีเพรียวสูงซะเหลือเกินนะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย โอ้พี่ขยับออกเขารู้หมด